เทพตัวจริงกลับมาแล้ว เพื่อยุติวิกฤตหิมะ ก้าวสู่ดินแดนที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง คุณจะเป็นเหยื่อหรือฮีโร่ มาพิสูจน์กันในเวอร์ชัน 1.10 ผจญแดนน้ำแข็งสุดพิศวงกลับมาอย่างเทพ เควสผจญภัยโลกใหม่ สานต่อการเดินทางเพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวิกฤตน้ำแข็ง ค้นหาเบาะแสในแต่ละด่าน จัดการศัตรูและผ่านด่านไปเรื่อยๆ จะท้าทายผู้บัญชาการมากกว่าเดิมหรือไม่ ก็เตรียมตัวไปลุยกันเลย เตรียมมันไปกับ Eske ฮีโร่สายทักษะคนใหม่กันเถอะ ด้วยพลังสายฟ้าอัศนีที่ทรงพลัง Eske สามารถพิชิตได้ทุกด่าน ด้วยสกิลท่าไม้ตาย Electromagnetic Storm จะกวาดล้างทุกอย่างให้ราบคาบ เตรียมมันแบบจัดเต็มกันเลย อาวุธสุดโหดปลุกพลังปืนพลาสมามาแล้ว เพิ่มอาวุธขั้นอัปเกรด 3 กระบอกนี้เข้าคลังของคุณเลย Universe Whisper Destiny Hymn และ Flowing Cloud พร้อมอัปเกรดเอฟเฟกต์สุดเฟี้ยวฟ้าวไปอีกขั้น เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ กลิ้งหลบกระสุนและวิ่งยิงแบบส่ายหัว กับการกลับมาของโหมดศึกเกราะเหล็ก 3v3 ผ่อนคลายปล่อยจอยกับโหมดปรมาจารย์ตกปลา โชว์ทักษะวางแผนสุดเฉียบในสนามรบสุดยอดอาวุธห้ามพลาดเด็ดขาด นี่คือภาพรวมคร่าวๆของอัปเดตเดือนกันยายน พิสูจน์ความแกร่งของคุณไปกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าเตรียมออกเดินทางสู่ดินแดนขั้วโลกกันเลย
Mission complete.